เลี้ยวมองกลับมาฉันนั้นคงไม่จากไปเลี้ยวมองกลับไปฉัน
สวัสดีครับทุกคน Jun Zhong นะครับ วันนี้ Jun Zhong จะพาเพื่อนๆมาชมร้านกาแฟของ Jun Zhong นะครับ อยู่ข้างหลัง Jun Zhong นะครับ เฉยๆมากนะครับ ตกแต่งง่ายๆ แต่ยกเว้นหน้าต่าง Jun Zhong ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตนเองนะครับ ป้ายร้าน โต๊ะ พื้น กำแพง สายไฟ สายไฟของรถไฟ ท่อน้ำ เป็นต้น เสียใจว่าตอนนี้ร้านกาแฟปิดแล้วอะมันกลายเป็นสตูดิโอกาแฟนะครับ ปกติ Jun Zhong อยู่ที่นี่ทำกาแฟให้ตนเองกิน แล้วก็บางทีก็มาคั่วกาแฟนะครับ คั่วกาแฟให้ลูกค้าที่สั่งกาแฟจาก Jun Zhong นะครับ เพราะว่า Jun Zhong มีเครื่องนี้ ตัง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 โอ้โห มีเครื่องนี้ เครื่องคั่วกาแฟเล็กที่สุดนะครับ มันประกอบด้วยลูกกลิ้ง มอเตอร์เล็กๆที่ใช้ไฟ power bank นะครับ แล้วก็อันนี้ให้ตัดเปลวไฟนะครับ แม้ว่า Jun Zhong ไม่รู้ว่าอันนี้พูดภาษาไทยเรียกว่าอะไร แต่มันสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันป้องกันเมล็ดถูกเปลวไฟเผาโดยตรงนะครับ โอเค ต่อไปคือ เตาไฟ แล้วก็อันนี้ เครื่องนี้ ข้างใน มีพัดลม ให้ กาแฟ ใจเย็นๆอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ นอกจากเหล่านี้ ที่สำคัญที่สุด คือ ฝาครอบแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่เพื่อป้องกันฝุ่นหรือว่าปิดบังเพื่อนๆเห็นเครื่องคั่วกาแฟของจุนจงในตอนต้นนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม จุนจงใส่กระดาษฟอยล์ติดบนฝาครอบ เพื่อรวบรวมความร้อนนะครับ อีกอย่างเพื่อให้เปลือกกาแฟปลิวออกไปไม่ได้ ไม่งั้นเปลือกกาแฟจะเหมือนหิมะลอยฟุ้งกระจายทุกที่ของห้องเรานะครับ โอเค ให้จุนจง วางเหล่านี้ กลับปาบ เหมือนเดิมก่อนนะครับ สักครู่ จุนจงจะใช้เครื่องนี้ โชว์เพื่อนๆกลักปอนกัน ของ การคั่วกาแฟ นะครับ ขึ้นเลขกระบวนการของการคั่วกาแฟเป็น เลือกเมล็ดดิบที่ไม่ดีออกมานะครับ จุนจงจะใช้ เมล็ดดิบ 2,000 ที่ซื้อจากเถาเบ้า เหมือน Shopee ในประเทศไทยนะครับ แต่ละพัน ช่วงประมาณ 80 กรัมนะครับ ถุงใบนี้มาจากบราซิล ส่วนถุงใบนี้ มาจากยูนนานนะครับ โอเค ให้จุนจงดมหน่อย สดมาก ตอนนี้จุนจงเริ่มเลือกนะครับ เมล็ด อันนี้ ไม่สวย ไม่เอา เมล็ดอันนี้ ถูกแมลงกัด ไม่เอา อันนี้ สีไม่ดี ต่างกับสีอันนี้ ใช่ไหมสีไม่ดี สีเปลี่ยนแล้ว ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ เด็กหัดแล้วไม่เอา อันนี้เสียกแล้ว ไม่เอา อันนี้ก็ถูกแมลงกัดนะ ก็ไม่เอา โอ้โห อันนี้น่าเกลียด ไม่เอา อันนี้อะไร หิน ก็ปกตินะ ถ้าเราเห็นหินนะ โอเคเรียบร้อย เพื่อนๆเห็น เมล็ดอะไรไม่ดีไหม โอเค ทั้งหมด ปกตินะ มีเมล็ดที่ไม่ดี จำนวนแบบนี้ปกตินะ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้ Jun Zhong จากสาย เมล็ดดิบที่เลือกเรียบร้อย ในลูกกลิ้ง นะครับ แล้วก็เปิดมอเตอร์ ให้ลูกกลิ้งหมุนนะครับ ความเร็วแบบนี้ พอดีนะครับ วาง ฝาครอบ วางนาฬิกา อยู่ตรงนี้ โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว ได้เปิดไฟ แล้วก็ นับเวลา Jun Zhong จะ อยู่เฉยๆ Jun Zhong อยู่เฉยๆไม่ได้เลย Jun Zhong ต้อง เลือกอีก4จานต่อไปนะครับเพราะว่าทุกครั้งลูกค้าสั่งกาแฟ2ปอนด์นะครับ
เรา ชั่งเมล็ดก่อน
ตอนนี้เปลือกกาแฟ เปรี้ยวออกมา อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ กลิ่นหอมก็ลอยออกแล้ว ตอนนี้ สีกาแฟเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เวลาเป็น7 นาทีแล้ว ตอนนี้เพื่อนๆฟังเสียงดังมาจากลูกลิ้นไหม Jun Zhong ต้อง ปรับ แรงไฟนะครับแล้วก็มีขวานด้วย แล้วก็ นับเวลาอีก ประมาณอีก2 นาทีจะเรียบร้อยนะ โอ้ ระวังนะร้อนมากนะ ระวังระวังร้อนมาก โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแบบนี้นะ เพราะว่า Jun Zhong ไม่ชอบคั่ว เข้มเกินเพราะฉะนั้นสีน้ำตาล อ่อนๆนะครับ แล้วก็ ดูเปลือกกาแฟก่อน เยอะมากนะ ถ้าไม่มีฝาครอบ เปลือกจะไม่อยู่ตรงนี้อยู่ทุกที่ของห้องเรานะครับ ถึง เมล็ดนี้ ใจเย็นๆแล้ว Jun Zhong จะใช้เมล็ดนี้ทำกาแฟลาเต้ให้เพื่อนๆชมนะครับ ตอนนี้ Jun Zhong ทำลาเต้ร้อนไม่หวาน แก้วปกตินะครับ เชิญครับ
เลี้ยวมองกลับมาฉันนั้นคงไม่ จากไปเลี้ยวมองกลับไปฉันนั้นคงไม่กลับมาเลี้ยวมองกลับมาฉันนั้นคงไม่จากไป
อร่อยมาก
ฉันนั้นคงไม่กลับมาเลี้ยวมอง